ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการเปลี่ยนลูกปืน รถจักรยานยนต์เวฟหนึ่งสองห้านะครับ ลูกปืนอันนี้เป็นลูกปืนสเตอร์นะครับลูกปืนสเตอร์นี่มันจะเสียบ่อยนะครับเพราะมันรับแรงเยอะ ในการ บรรทุกนะครับโซ่มันก็จะฉุดตัวนี้รับแรงอันดับแรกนะครับ ลูกปืนของล้อหลังมอไซค์นี่จะมีอยู่สามลูกนะครับ มีลูกปืนสเตอร์แล้วก็ ลูกปืนดุมล้อนะครับดุมล้อมันก็จะมีอยู่สองข้างนะครับ สองข้างเบอร์เดียวกันสองข้างนะครับเบอร์เดียวกัน ส่วนลูกปืนสเตอร์นี่มันก็จะ ไม่เท่ากันนะครับมันจะมีวงวงนอกกับวงในใหญ่กว่านะครับ เพราะว่า ลูกปืนสเตอร์นี่เวลาใช้งานจริงมันจะมีบูทเข้าไปสวมอยู่นะครับ เข้าไปสวมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แกนแกนนี้มันก็จะเท่า เท่ากัน มันก็เท่ากับตัวดุมล้อเลยครับแกนมัน แกนตรงกลาง เพราะว่ามันมันจะมีบูทสวมอยู่แต่ถ้าเราลืมใส่บูทเนี่ยมันมันไม่ได้นะครับมันจะรวม รวมเลยนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเวลาถอดออกก็อย่าลืมใส่บูท ของลูกปืนสเตอร์นะครับ ส่วน ปัญหาที่เปลี่ยนเพราะว่ามันมันแตกนะครับมันจะสะดุด พวกนี้เสียนิดเดียวก็มีปัญหานะครับเพราะว่า อย่างเราหมุนเนี่ยมันจะสะดุดอันนี้คือลูกที่เสียนะครับ ลูกลูกที่ดีผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ปัญหาคือว่าเวลาขี่เนี่ยถ้าถ้ามันแตกแค่นิดเดียวนะครับตัวนี้มันจะสั่น นะครับเสียศูนย์ทำให้โซ่สะบัดนะครับ พอโซ่สะบัดมันก็จะไปตีกับตัวนี้ กับบังโซ่นะครับมันก็จะมีเสียงดังปัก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  ทั้งที่เราตึงโซ่แล้วก็ไม่หายนะครับเพราะว่าลูกปืนมัน มันแตกนะครับอาจจะแตกไม่เยอะแต่ก็มีผลนะครับเพราะว่า มันทำให้ตัวนี้สั่นสั่นนะครับ โซ่สะบัดนะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาเปลี่ยนแล้วนะครับ ราคาในกรุงเทพนะครับ ประมาณเก้าสิบห้าบาทนะครับ ซื้อตามร้าน ขายอะไหล่รถจักรยานอันนี้เก้าสิบห้าบาทนะครับบอกลูกปืนสเตอร์โซ่นะครับของเวฟหนึ่งสองห้า ครับ ถ้า ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้ลืมบอกราคาประมาณเก้าสิบห้านะครับ ส่วนส่วนลูกปืนดุมล้อเนี่ยวงมันจะเล็กกว่านะครับทั้งวงนอกวงใน อันนี้ก็ราคาในกรุงเทพก็ประมาณแปดสิบถึงร้อยนะครับ คู่หนึ่ง ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับมีสองตัวนะครับ ข้างซ้ายข้างขวาอันนี้ดุมล้อนะครับ อันนี้สเตอร์นะครับจำไว้นะครับมันมันจะไม่เหมือนกันอันนี้มีสองอันนี้ใช้หนึ่งนะครับ วิธีถอดวิธีถอดวิธีถอด ปกติถ้าเราลื้อออกมามันจะมีตัวนี้ปิดไว้อยู่ ตัวยางยางกันฝุ่นนะครับ ยางกันฝุ่นมันปิดปิดไว้อยู่ แล้วก็จะมีบูท บูทนี้ก็จะสวมอยู่ในนี้เวลาใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีบูท บูทตัวนี้สวมมาอยู่เพื่อเพื่อให้แกนมัน สอดเข้าได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่บูทนี่ แกนมันจะหลวมนะครับนี่แกนแกนล้อเนี่ย มันก็จะกระชับพอดีนะครับ ส่วนวิธีถอดเราก็ เอานี้ออกก่อนบูทนะครับเวลาถอด แล้วก็เอายางอันนี้ออกยางกันฝุ่นนะครับ วิธีเอาออกนะครับตอกฝั่งนี้นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ย เราวางไว้กับไม้ไม้ก่อนนะครับ เพราะว่าอย่าไปวางใส่เหล็กเพราะว่าถ้าวางใส่เหล็กพวกนี้มันจะช้ำนะครับ เวลาเราตอกแรงๆ เพราะว่า ไม้ยังไงมันก็อ่อนกว่าเหล็กนะครับวิธีตอกเราก็อันดับแรก วางกับไม้ใช้ ใช้แป๊บนะครับแป๊บเหล็กนะครับ ประมาณวงมันเข้าได้กับวงลูกปืนนะครับแล้วก็ตอก ใช้ค้อนตอกนะครับอันนี้แป๊บยาวไปหน่อยนะครับใช้ค้อนตอก ตอกแรงๆครับแล้วมันก็จะออก ครับ ตอกให้มันออกมาเสมอแค่นี้ก่อนนะครับ พอมันเสมอเสร็จมันจะออกไม่ได้เราก็ใช้ ท่อพลาสติกนะครับท่อพลาสติก ให้มันวงวงเท่าตัวนี้นะครับ เท่าตัวนี้เพราะว่า มันจะทำให้ตัวนี้ไม่ช้ำนะครับเพราะว่าพลาสติกมันจะอ่อนกว่าเหล็กแล้วก็ อันนี้ใส่นะครับ เพราะมันมันใกล้จะหลุดแล้วแล้วก็ใช้ตัวนี้ นะครับพยายามให้มันบอบช้ำน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ตอกครับ มันก็จะออกง่ายได้นะครับแต่ลืมบอกไปนะครับว่า ก่อนที่เราจะตอกเนี่ยเราพยายามเอาน้ำมันจักรหยอดรอบก่อนนะครับ ทางข้างหน้าข้างหลัง อาจจะทำให้ตอกง่ายขึ้นนะครับ วิธีใส่ครับวิธีใส่ก็เอาข้างนี้ไว้ข้างในนะครับ นี่ข้างนี้ออกข้างนอกนะครับ ต้องใส่ทุกด้านนะครับแล้วก็ทำความสะอาดก่อน ทำความสะอาดก่อนแล้วหยอดน้ำมันนะครับให้ชโลมเพื่อให้มันตอกเข้าง่ายนะครับ แล้วก็ตอกอัดเข้าไป เนี่ย อันนี้ลูกผมเปลี่ยนแล้วนะครับ เราตอกอัดเข้าไปเนี่ย วิธีตอกแล้วก็ วางไว้ที่ไม้ไม้นะครับ เพราะว่าอย่าไปวางที่เหล็กเพราะว่าตัวนี้มันมันจะเสียก็วางที่ไม้ เสร็จแล้วลูกปืนเราก็ วางแล้วก็ใช้ค้อนตอกนะครับ อย่าไปตอกแบบนี้นะครับมันจะทำให้ลูกปืนเสีย หรือไม่ตอกแบบนี้ บางทีตัวนี้มันเย้มาโดนลูกปืนตัวนี้อันนี้ก็จะเสียนะครับไม่ได้นะครับ ต้องตอกเสมอเอาไม้วางเพราะไม้มัน อ่อนกว่าลูกปืนนะครับเอาวางแล้วก็ตอก ครับลูกปืนจะไม่เสีย ตอกจนเสมอนะครับ พอเราตอกเสร็จ พอเราตอกเสร็จลูกปืนมันจะเสมอ พอเสมอแล้ว เราส่งแล้วอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเอาลูกปืนลูกลูกที่เสียเนี่ยเอามาส่งมันนะครับ เอามาตอกส่ง เอาเอาลูกปืนที่เสียเนี่ยวางนี้ ตอกส่งไปจนมันสุดนะครับแล้วก็ค่อยเอาตัวนี้ออก นะครับมันก็จะได้ปกติ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ ก็หยอดน้ำมันอีกรอบนะครับว่ามันจัก หยอดน้ำมันจักให้เรียบร้อยแล้วก็ ใส่อันนี้เข้าไป ยางกันฝุ่น ตัวตัวเป็นร่องนี้เอาไว้ข้างในนะครับตัวนี้ออกข้างนอกใส่เข้าไป นะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน มันจะสวมอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็บูทเนี่ย บูทนี้มันก็จะสวมอยู่ในนี้นะครับ นะครับคือชุดของมัน เรียบร้อยครับเปลี่ยนลูกปืน ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับตัวนี้ มันจะเป็นยาง ยางดุมล้อนะครับ ตัวนี้ถ้ามันสึก นะครับมันก็จะมีปัญหาเวลาใส่เกียร์แล้วมันจะกระตุกเพราะมันมีช่องว่างนะครับ มันมีช่องว่าง นะครับ มันจะมีช่องว่างเวลาใส่ใส่อย่างนี้นะครับ ดุมล้อ นะครับ ครับ นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ เวลา เวลาเราใส่ตัวนี้ตัวนี้ก็จะประกบ นะครับ ถ้าตัวนี้มันมันมีช่องว่างเยอะไง เวลาเข้าเกียร์แล้วมันจะกระตุกนะครับเราก็ซื้อมาเปลี่ยนได้ ตัวนี้ราคาก็ประมาณแปดสิบถึงร้อยนะครับไม่แพงครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนเลยเข้าเกียร์มันจะได้ไม่กระตุกนะครับเพราะมันมีพื้นที่ช่องว่างนะครับ เพราะว่าตัวนี้ในๆหรือแล้วก็ควรจะเปลี่ยนพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ ผมทดสอบนะครับเป็นลูกปืนใหม่ที่ผมเปลี่ยนแล้วก็นิ่งนะครับ นิ่ง นิ่งเดี๋ยวเอาบูทออกก่อนมัน ครับ ครับนิ่งแล้ว ถ้ามันมันแค่สะบัดนิดหน่อยนะมันก็ทำให้โซ่สะบัดแล้วก็ไปตี บังโคลนโซ่ทำให้เสียงดังนะครับอย่างนี้นิ่งลูกปืนใหม่นะครับ มันจะนิ่งมากเลยครับ ส่วนการถอดประกอบผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะ เคยทำนะครับก็คงไม่ยากนะครับ ผมก็จะไม่แนะนำวิธีเอาลูกปืนออกนะครับ ส่วนส่วนลูกปืนดุมล้อนี่มันมันตอกไม่ได้นะครับมันต้องใช้วิธี ตัวดูดออกนะครับตัวนี้ ต้องหาตัวดูด ส่วนสเตอร์นี่เราตอกออกได้นะครับ อันนี้ต้องใช้ตัวดูดนะครับมันตอกออกไม่ได้ ทั้งสองข้างนะครับ ถ้าเราจะถอดต้องหาตัวดูดรอไว้ก่อนส่วนตัวนี้ไม่ต้องนะครับขอให้มีอุปกรณ์อย่างที่ผมบอกครับมี มีค้อน มีแป๊บเหล็กนะครับแล้วมีท่อ พี วี ซี ไม้ ไม้อะไรก็ได้ครับ แล้วก็ท่อ พี วี ซี นะครับ ครับ ข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังในการเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับเนี่ยข้อควรระวัง คือ เวลาเราใช้ลูกปืน ใช้ลูกปืนเก่าเนี่ย ตอกส่งนะครับเวลาใส่ เวลาเราตอกส่งปุ๊บบางทีเราไปตอกลึกเกินไปไม่ได้นะครับเพราะว่า มันจะทำให้ ตรงนี้ไม่มีช่องว่างนะครับ พอตรงนี้ไม่ไม่มีช่องว่างเนี่ยมันมันจะเกิดความร้อนดุมมันจะเกิดความร้อนเร็วนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องตอก ต้องอยู่ประมาณหนึ่งมิลนะครับแล้วก็ ใช้ตัวนี้วัดครับตัวตัวแหวนเนี่ยเอาร่องนี้คว่ำลงแล้วก็ใส่นะครับ มันจะเสมอขอบพอดีนะครับนั่นแหละคือพอดีเสมอขอบแล้วก็ ตรงนี้จะมีช่องว่างนะครับ วิธีสมมุติเราเราตอกเลย ตอกมาลึกเนี่ยเราตอกคืนแล้วใช้ตัวนี้สวมเข้าไป แล้วก็บูทอีกข้างใส่เข้าไปแล้วไม้ครับ ตอกคืนนะครับตอกจน จนมันมีช่องว่างแล้วก็ใส่ใส่ตัวนี้ เสมอขอบนะครับอันนี้คือถูกต้องนะครับ ข้อควรระวังเพราะไม่งั้นมันจะเกิดความร้อนครับเกิดความร้อน แล้วก็ตรงตรงร่องนั้นมันก็จะทำให้หยอดน้ำมันมีน้ำมันเข้าไป ขังอยู่นะครับผม หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม